เช้าวันหนึ่งในโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนหญิงคนใหม่ย้ายเข้ามาเธอดูน่ารักผมยาวสีดำใส่ชุดนักเรียนเรียบร้อยแต่มีสิ่งหนึ่งที่แปลกไปตัวของเธอมีกลิ่นขนุนแรงมากจนเพื่อนๆหันมามองกันเป็นแถวนักเรียนทุกคนวันนี้เรามีเพื่อนใหม่แนะนำตัวหน่อยจ้า สวัสดีค่ะชื่อขนุนค่ะ หนูอยากมาเรียนหนังสือกับทุกคนชื่อขนุนจริงด้วยอะแต่นี่มันกลิ่นขนุนชัดๆเลยนะใช่กลิ่นแรงมากอะเอาละล่ะไปนั่งที่ได้เลยเจ้าหวังว่าเพื่อนๆจะดูแลกันดีๆนะ หลังจากผ่านไปไม่กี่วันเพื่อนๆเริ่มพูดถึงกลิ่นของขนุนที่โชยออกมาจากตัวขนุนตลอดเวลาบางคนเริ่มพูดเล่นบางคนเริ่มแซวและบางคนถึงกับพยายามหลีกเลี่ยงเธอเฮ้ยนี่มันโรงเรียนหรือสวนผลไม้เนี่ยทำไมกลิ่นขนุนแรงจังเราว่ามันมาจากเธอนะขนุนฉันคงเผลอทานขนุนมาเยอะไปหน่อยฮ่าฮ่าอย่ามาหลอกเลยกลิ่นนี่มันติดตัวเธอเลยต่างหาก หลังจากโดนเพื่อนๆแซวบ่อยขึ้นทุกวันขนุนเริ่มรู้สึกอึดอัดและเศร้าใจเธอจึงตัดสินใจปีนขึ้นไปนั่งบนต้นขนุนที่อยู่ข้างโรงเรียนที่นี่เธอรู้สึกปลอดภัยไม่มีใครมาบูลลี่อีกฉันแค่อยากมาเรียนหนังสือเหมือนทุกคนทำไมต้องรังเกียจกันด้วย แม้ว่าเธอจะไม่กล้าเข้าไปในห้องเรียนอีกแต่ผีขนุนยังคงอยากเรียนเธอจึงแอบนั่งบนต้นขนุนฟังครูสอนจากข้างนอกและคอยดูเพื่อนๆผ่านหน้าต่างเธออาจจะไม่ได้อยู่ในห้องเรียนแต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้เด็กๆวันนี้เราจะเรียนเรื่องสมการคณิตศาสตร์สมการเหรอน่าสนใจฉันจะเรียนให้ได้แม้จะต้องแอบเรียนบนต้นไม้ก็ตาม